ลูกเพจคิดว่านางงามคนนี้อายุเท่าไหร่ครับ ผมให้ดูอีกภาพ ผู้หญิงคนนี้อายุ 60 ปีครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 60 ปี แต่เธอยังสวยแซ่บได้ถึงขนาดนี้ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอเลฮานดรา มาริสา โรดริเกรซ เธอมีอาชีพหลักเป็นทนาย และเป็นนักข่าวได้ในบางเวลา เธอคือตัวแทนของเมืองบัวโนสไอเรส บ้านเกิดของเธอ ในฐานะ Miss Universe บัวโนสไอเรส ที่อายุเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเลยทีเดียว ตามรายงานของสื่อต่างประเทศนะครับ บอกว่าเธอเกิดและโตในเมืองเบรนเซน ในเมืองบูโนสไอเรส เมืองหลวงของอาร์เจนตินา ในปีคศ 1963 เธอเป็นสุดยอดผู้หญิงที่ทั้งสวยทั้งเก่ง เรียนจบจากมหาวิทยาลัยนานาชาติประจำบัวโนสไอเรส และเริ่มต้นทำงานเป็นทนายความด้านกฎหมายของโรงพยาบาลในเมือง แถมมีอาชีพเสริมเป็นทนายอิสระ ดูแลคดีด้านกฎหมายครอบครัวและกฎหมายแพ่ง ในตอนนั้นเองเธอเริ่มมีความสนใจและศึกษางานนักข่าว จนสามารถทำได้จนเป็นอีกอาชีพหนึ่งของเธอ แถมเธอยังชอบท่องเที่ยวและถ่ายภาพสถานที่สวยๆงามๆ มาอวดในอินสตาแกรมส่วนตัวตลอด สวยไปหมดทั้งคนทั้งวิว ไม่รู้จะดูอะไรก่อนกันเลย ด้วยความสวยครบเครื่องของอเลฮันดราทำให้เธอได้ตำแหน่ง Miss Universe Buenos Aires 2024 เอาชนะคู่แข่งที่สวยไม่แพ้กันไปอีก 34 คน และเดินหน้าเข้าประกวด Miss Argentina ซึ่งถ้าเธอชนะอีก เธอจะได้เป็นตัวแทนสาวสวยทั้งประเทศ ไปต่อสู้ในเวทีระดับโลกอย่าง Miss Universe ต่อไป อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆครับ อีจันเชื่อว่าสาวไทยหลายๆคนก็อยากจะอายุเท่านี้แล้วสวยแบบนี้เหมือนกัน ใครมีคำแนะนำคอมเมนต์ไว้หน่อยครับ เราคนไทยจะสวยไปพร้อมๆกันครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ